ส่วนอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของอันนี้ก็มาการตายอีกแล้วอะช่วงนี้คุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันหน่อยนะเรื่องของน้ำ
เออว่ะคุณตู่คุณท่านผู้ชมเดือนนี้มันผมทำแม่งทำแม่งเรื่องเรื่องการเสียชีวิตในน้ำอ่ะ
ไม่รู้โหนโหนเขาทำนายปีนี้เกี่ยวกับน้ำฮะไม่หนูหนูหนูสันนิษฐานไปหนูไม่ได้รู้หรอกเพราะต้นปีก็จะโหนโหนไงโหนทำนายนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
เขาเขาทานเลยเหรอ มีแล้วเหรอ เออเออ อืมอันนี้ไม่โหนนะโยนเลย
นั่นไงสิกลัวเหมือนกันแต่ว่าเหตุการณ์เอาเหตุการณ์แรกก่อนอันนี้เป็นเหตุการณ์หลัง
อันนี้การที่สองอ่านี่เป็นเหตุการณ์ที่สอง
นะอันนี้เป็นเหตุการณ์วันที่เก้าเอาเหตุการณ์แรกก่อนเหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นผู้ชายสูงสูงวัยแล้วเหมือนกัน
สูงวัย
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นนี่คือเหตุการณ์แรกวันที่แปดมกราที่ผ่านมานะคะอันนี้อยู่ในแถวขุมน้ำ
ใช่ครับ ตรงข้ามเอ่อปั๊มอนุภาสใช่ใช่เฮอริเทจอะไรย่านย่านนั้นนะครับ
อะไรนะ ชเลคีรีใช่ไหมหมู่บ้านชเลคีรี ถนนพระภูเก็ตแก้ว
ใช่ทางจะไปกระทู้
มันมันยังไงพี่มันยังไง
คืออย่างนี้ตอนที่เราที่เรารับแจ้งเนี่ย ได้รับคนงานที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับหนองน้ำเนี่ย
เขาก่อสร้าง
เป็นคนงานพม่าที่กำลังก่อสร้างคอนโด
อ่าสูงไง
อ่า
อ่า
มองเห็น
อืม มองเห็น
คนตายเนี่ยกำลังว่ายน้ำ
ค่ะ เอาว่ายน้ำ
โอ้โหอย่างมีความสุขเลยล่ะละแล้วครับเขาเห็นก็คือชูมือขอความช่วยเหลือ
หลั่นล้าอยู่ อ๋อ
ชูมือ พม่าเขาเห็นไง
อ่าอ่า
บอกโฟร์แมนโฟร์แมนโทรหาตำรวจ
ค่ะ อ่าให้มาดูตรวจสอบ
แต่เขาลงมาไม่ทันอยู่แล้วเพราะมันไกลอ่ะ
อ๋ออ๋อไกลเออ
ก็ลงมาก็คือเงียบแล้วก็ต้อง
นิ่งไปแล้ว
ถึงหน่วยประดาน้ำของมูลนิธิกุศลธรรม
ค่ะ
ไปเนี่ยก็คือจุดเนี่ยมันมันห่างจากฝั่งไปเยอะนะคุณตู่ต้องเอาเรือยางเนี่ยออกจากฝั่งไปแล้วก็เอานักประดาน้ำขึ้นไปแล้วก็ลมงมก็ประมาณสักไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีครับก็พบร่างเพราะน้ำมันไม่ไหล
ค่ะ เหรอ ค่ะ ค่ะ อืม ก็เจอ
มันจะหาศพง่าย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ก็เมื่อเมื่อคุณดิ่งลงไปแล้วมันก็จมไปอยู่ตรงนั้น
ยังอยู่พื้นที่เดิม
คาดการณ์ตอนนี้ตอนที่เกิดเรื่อง
ค่ะวันวันนั้นเลยวันที่แปด
ยังไม่รู้เลยนะเพราะไม่มีหลักฐานว่าเป็นใครแต่เพียงว่า
ว่าเขาเป็นใครอ่า สันนิษฐานกันไปว่า
เมื่อนำศพขึ้นมาเนี่ยก็ใส่ใส่กางเกงในชั้นในตัวเดียว
เขาคือลักษณะอาการที่ที่คนพบตอนแรกก็ว่ายว่ายน้ำเล่น
ว่ายน้ำเล่นน่ะ ก็เจอกองเสื้อผ้านิดนึง
อาจจะเป็นตะคริวหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป
ใช่คือเบื้องต้นเนี่ยจากสภาพเนี่ยไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีพยานประจักษ์พยานระบุว่าจมลงไป
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะตะคริวอ่ะคุณตูนนะผมว่าน้ำเย็นนะ
อ่า จะ ระดับอุณหภูมิอะนะ
เพราะน้ำมันนิ่งโอ้น้ำมันข้างบนเนี่ยมันมันร้อนอยู่แล้วคุณตู่เพราะแดดลง
ค่ะ ใช่
แต่ด้านล่างนะครับเมื่อคุณว่ายไปเรื่อยๆ
นั่นน่ะสิ
หมดแรงด้วยหนึ่ง
เออ แล้วร่างกายไงบางทีปรับไม่ทันใช่ดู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 ตามระดู
ร่างกายเขาผอม สภาพศพอ่ะเนี่ยเนี่ยดูเจ้าเจ้านี่มูที่อ่ะท่านผู้ชมก็คือเนี่ยดูหนองหนองใหญ่เลยนะ
ค่ะ กว้างเลยล่ะตรงนั้นน่ะมีคนไปตกปลาริมตลิ่งกันบ่อย
เนี่ย ขุมเหมืองเก่าอ่ะ ไม่แล้วครั้งนี้นะไม่ใช่ครั้งแรก
ที่เนี่ยเหรอเอาแล้วใครจะไปกล้าตกปลา
ใช่ครับ
พี่พูดอย่างเงี้ย
หลายคนที่ลงไปวางตะข่ายแล้วก็ตะคริวเอออะไรเงี้ย
เหรอ อ่าไว้ดักปลานะ โอ
คือตรงเนี้ยคือบ่อยอ่ะเอาง่ายๆดีกว่า
้ นี่แหละนี่แหละคือสภาพศพของผู้ตายก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างผอม
เนี่ย ใช่ผอมคือคืออายุผมว่าน่าจะอายุนะไม่ต่ำกว่าห้าสิบมาคุณตู่เพราะดูสภาพแล้วอ่ะแต่ยังหาญาติไม่ได้นะครับ
ค่ะ โอ
ก็ยังไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
้ ก็ลองดูนะคะเผื่อเป็นญาติใครหายไปลักษณะประมาณนี้ยังไงก็ลองไปตรวจสอบกันดู
อือฮึ ใช่
นะคะเพราะว่ายังยังคงที่ต้องค้นหาชื่อของเขาอยู่ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นเด็ก
อือฮึอือฮึ โอ้อันนี้น่าสงสารนะคุณตู่ที่แปดเด็กวันที่เก้าตอนเย็นหกโมง
ถัดกันเลยอันนี้เกิดวันที่แปดใช่ไหม อีกวันหนึ่งวันที่เก้า ทำไมอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมคุณตู่ครับเออผมได้รับแจ้งจากเจ้าที่มูลที่กุศลธรรมว่ามีเด็กเนี่ย
ค่ะ
หายไปคือคำว่าหายเนี่ย
หายไปยังไง
ไม่รู้ว่าตกไปในน้ำหรือหายไปไหนแต่เพียงว่าจุดจุดที่พบเนี่ยคือเป็นหนองน้ำเขาเรียกซอยคอกหมูเอ่อท่านผู้ชมครับลองนึกตามผมถนนทวีวงศ์
หรือ อ่า ในพื้นที่ป่าตองนะ อ่า ค่ะ
เลียบหาด
เรียบหาดเส้นหน้าหาด
จะไปหาดไตรตังจะมีสะพานคอลัมบีช
ถูกต้อง
ก่อนสะพานเลี้ยวซ้าย
ก่อนถึงสะพานเราเลี้ยวซ้ายตรงนั้นถ้าเข้าไปลึกๆมันจะมีหมู่บ้านเขาอยู่
เลี้ยวซ้าย อ่าแต่มีซอยเล็กๆอ่าใช่นั่นแหละก็จะเป็นชุมชนเลยนะที่มีเรือมีหางยาวเข้าไปเนี่ยจำหนองน้ำเนี่ยสังเกตเนี่ย
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อ่า
หนองไม่ใช่เล็กเหมือนกันนะ
อันนี้อันนี้หนองน้ำอันนี้น้ำเค็มใช่ไหมพี่หรือน้ำกร่อยอ๋อ
ปล่อย ก็คือ เด็ก
ผสมกันนะเนาะ
เด็กเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
บ้านเขาอยู่แถวนั้นเขาเขาเดินตามคุณยายมา
เป็นเด็กในพื้นที่ อ๋อ
คุณยายเนี่ยจะมาต่อท่อน้ำทิ้งจากบ้านน่ะ
ลงนาลงนี่อ่าแล้ว
จะมาทิ้งตรงนี้ หลานก็เดินตามมายายก็เห็นแล้วเดินอ้อมหลังไป
อ้อมหลังไป
ก็ไม่ได้สนใจเลยง่วนอยู่กับการต่อท่อ
อ่า ค่ะ
หามีหลานหายก็ไม่คิดว่าหลานจะตกคิดว่าหลานเดินกลับบ้านแล้ว
เดินกลับไปแล้วค่ะ
แต่คุณยายเนี่ยจะกลับบ้านเดินไปเห็นรองเท้าเด็กเนี่ยตกอยู่ข้างหนึ่ง
อ่า
ก็เลยตกใจเพราะกลับที่บ้านไม่เจอ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะลื่นเพราะมันมีรอยลื่นเลยคุณตู่ลงไปที่หนองอ่ะสุดท้ายก็ให้นักประดาน้ำมูลที่กุศลธรรมมางมก็พบเพราะว่าน้ำมันใส
ค่ะ โอ
เดี๋ยวลงไปลึกเหมือนกัน้นะคุณตู่แล้วเด็กเนี่ยเป็นเด็กชายอายุประมาณแค่หกหกกำลังเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้ว
แล้วน้องเขา ห้าหกขวบ ว้า
เนี่ยเดี๋ยวดูมือเขาเขาก็เก่งเหมือนกันนะคุณตู่
ใช่ คือเขาดูสันนิษฐานเบื้องต้นเขาอาจจะคือตอนที่เขาหล่นคือพยายามตัวเองเหมือนกัน
คือสงสารน่ะ คือพยายามแล้วแต่ผมผมไม่เข้าใจว่าช่วงสัญชาตญาณของคนเมื่อจมน้ำเนี่ยมันจะทะลึ่งขึ้นมา
แน่นอน ของคน มันก็ต้องดิ้นใช่
แต่เด็กอาจจะไม่ได้ลองไง คุณยายกำลังง่วนเออ
ยายก็ไม่รู้ หรอ
แล้วนี่โอ้โหเงียบไปเลย
โอ้ยน่าเห็นใจมากเลยอ่ะ
น่าสงสาร
เอาไว้เป็นอุทาหรณ์เนาะ
ใช่เนี่ยคือคือเอานำเสนอเนี่ยเราเราไม่ได้อยากโทษความประมาทจากใครเราแต่เพียงว่า
อะไรยังไง อย่างที่บอก
เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า เจอแค่สองวันเนี่ยสองศพเลยอ่ะคุณตู่ดู
อืม ใช่
ติดกันเลยนะแปดเก้า
เหรอ ไม่ดีเลยอ่ะเอาเป็นว่าอย่างที่บอกนะคะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะบ้านใครที่อยู่ใกล้ในพื้นที่เพราะว่าบ้านเราในภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะขุมน้ำค่อนข้างเยอะทะเลนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะคือทะเลถ้ามีคลื่นหรืออะไรยังไงเราก็ต้องอย่าลง
อือหือ ใช่ ใช่ ทะเลไม่ได้ลงอยู่แล้วล่ะเพราะบีชการ์ดเขาก็ดูแลอยู่แล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นขุมน้ำในหลายๆจุดก็ค่อนข้างน่ากลัว